เช้านี้ที่หมอชิต
กลับมาช่วงนี้นะคะเราเริ่มต้นด้วยการทะเลาะวิวาทของกลุ่มวัยรุ่นที่จังหวัดนครปฐมค่ะที่ไปไล่ฟันทำร้ายกันกลางถนนเลยนะคะซึ่งมีพลเมืองดีสามารถบันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้และก็ยังขับรถไล่ติดตามกลุ่มผู้ก่อเหตุไปประสานตำรวจจนสามารถสกัดจับผู้ก่อเหตุมาได้สามคนค่ะนี่เป็นภาพจากกล้องติดหน้ารถยนต์นะคะซึ่งจะเห็นว่ามีกลุ่มนักเรียนกว่าสิบคนที่ขี่จักรยานยนต์เข้ามาที่ไซต์งานก่อสร้างในจังหวัดนครปฐมก่อนจะใช้อาวุธทั้งมีดไม้และท่อนเหล็กไล่ทำร้ายกันโดยที่มีวัยรุ่นที่ก่อเหตุเห็นเขาว่าบนรถนั้นถ่ายภาพไว้ได้จึงวิ่งหนีกันกระเจิดกระเจิงหลบหนีไปตามถนนเพชรเกษมระหว่างนั้นคนขับรถคันติดกล้องก็ไล่ตามกลุ่มวัยรุ่นไปนะคะพร้อมโทรศัพท์แจ้งตำรวจภูธรนครชัยศรีให้สกัดจับผ่านไปเกือบสิบนาทีตำรวจสามารถรวบตัววัยรุ่นซึ่งก่อเหตุเอาไว้ได้อายุระหว่าง สิบห้าถึงสิบเจ็ด ปีจำนวนสามคนที่สามแยกไปรษณีย์พร้อมมีดสปาต้ามีดพกสั้นมีดเหรียญและแท่งเหล็กยาวหนึ่งเมตรจากการสอบสวนวัยรุ่นทั้งสามยอมรับว่ามาทำร้ายคู่อริต่างสถาบันจริงโดยหนึ่งในสามเคยถูกจับคดีทำร้ายร่างกายมาแล้วตำรวจก็เชิญตัวผู้ปกครองมารับทราบข้อกล่าวหาด้วยค่ะ
เช้านี้ที่หมอชิต